สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
หนูก็จะมาทำกระทงประดิษฐ์เองนะคะแล้วก็จะต้องมีแบบว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคะไฟเย็นไฟเย็นใช่ไหมคะ
ไฟเย็นค่ะ
ไฟเย็นแล้วก็เทียนวันเกิดแล้วก็รูปจุกระดุยหรือว่ารูปปอมปอมนะคะมีสีสันสดใสมากมายเลยนะคะแล้วก็เหมือนจะเป็นโบวันเกิดแบบเอาไว้ติดของขวัญนะคะเพราะว่า ตอนนี้ดอกไม้ที่บ้านนะคะไม่ออกดอกกันเลยนะคะ
แล้วนี้ก็ต้องมีใบไม้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะในการทำกระทงก็ต้องมีใบไม้นะคะเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าเราอ่ะไม่ได้ไปซื้อไปหาเลยแล้วเราก็จะลอยในอ่างปลาหน้าบ้านใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้ก็คือจะเป็นสิ่งของที่มีในบ้านไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเพิ่ม
ขอเทปสองหน้าหน่อยค่ะ
ใครมีโฟมก็ใช้โฟมเก่าแล้วก็ทิ้งคือไม่ได้ไปซื้อเพิ่มไงมันก็จะไม่เป็นเอาอะไรคะ
เทปสองหน้า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตัดให้ไม่เอาเดี๋ยวแม่มีหน้าที่ตัดให้ก็คือถ้าใครมีกระดาษลังก็เอามาประกบกันได้นะคะไม่ทำเป็นทรงกลมแค่นั้นแหละให้เด็กๆมีสีสันในประเพณีของเทศกาลไทยใช่ไหม
ใช่แล้ว
จะได้ไม่ลืมไปเอาเท่าที่เราได้ มา ก่อนอื่นนะเราเลือกใบไม้ก่อนน้องผู้กันใช้ใบไหนเราก็ใช้ใบนั้น
หนูใช้ใบนี้
ก็ต้องเป็นใบที่ระวังด้วยนะคะไม่คันมือเด็กเดี๋ยวเราทำเสร็จเราต้องไปล้างมือนะคะ
เพราะว่ามันมีสารเคมี
เอาเอามาเดี๋ยวแม่ อ๋อมันจะมีแบบเหมือนขี้ฝุ่นค่ะลูกที่บ้านนะเบนไม่มีสารเคมีนะคะแต่ว่ามันจะมีขี้ฝุ่น
หรือหรืออาจจะหรืออาจจะมีตัวอะไรมาเกาะแล้วมันก็สกปรก
ใช่ ใช่ค่ะชิสาเอาใบแบบไหนคะ
พี่สาเอาใบแบบสีอ่อนๆแบบนี้
แบบนี้เอาไหนดูซิ
ภูด่างใบภูด่าง
ใบก็ควรจะเท่ากันก็คือเป็นกิจกรรมเล็กๆให้เด็กรู้สึกว่ายังไง
สนุก
สนุกอ่ะ
สนุกสนุกนะคะ
แกะกาวเบาๆนะคะเพราะว่ามันคือใบไม้จริง
ค่ะ
เราไม่ได้ไปหาซื้อเพิ่มเราเอาขยะเนี่ยแหละมารีไซเคิล หรือว่าใบไม้ข้างทางที่เรามีใบไม้ก็คือพลูด่างหรือจะเป็นใบไม้ทั่วไปที่ใช้พลูด่างเพราะอะไรรู้ไหม
มันใบใหญ่
มันใหญ่ <laughs> มันเต็มดีค่ะ
เอ อ
นี่ผู้กันเดี๋ยวแม่ตัดให้ไหมคะ
ค่ะพี่สาลอกออกไม่ได้
อ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะเบนเป็นคนช่วยลอก
นี
ผู้กันลอ่กได้ไหมผู้กันเอาขนาดนี้ก็ได้ค่ะลูกมันจะได้ไม่เปลืองอ่ะอย่างนี้นะนี่นะคะโอเคไหม
ลองได้
โอเค
ถ้าอย่างนี้พอใจไหม
พอใจ
พอใจแล้วเนาะไม่
ชิสาเคยแปะแบบนี้นะคุณครูเคยให้
โอเคเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพอใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสวยงามใช่ไหม
ใช่
สวยของเราถึงจะไม่สวยของคนอื่นเขาก็ช่างเขา
นี่พี่ติดได้สองใบ
เด็กพอใจแล้วมีความไหนพี่ผู้กันแม่ดูสิคะ อ่ะเดี๋ยวแม่เอ้ยสวยจังอ่ะ สวยเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวแม่ทำให้ค่ะ
นี่
อ่ะบอกมาเด็กๆเดี๋ยวติดกาวให้ แต่ว่าจะรับมอบหมายติดกาวให้ อ่ะใบ
อันนี้ไม่เท่ากัน
อ่ะ เอาใบที่ อ่า ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะคะ อ่ะ ถ้าอันไหนไม่ติดบอกนะคะ
อันนี้มันใกล้เคียงกันแต่ไม่สูงพอกัน
เออ ได้ ติดดีเหมือนกัน อ่ะ ดูให้มันเท่าแล้วก็สวยงาม <laughs> แน่นมากเลย อ่ะ อันนี้ก็ถ้ามันเตี้ยกว่า เราก็ขยับมันได้นิดนึง เพราะใบไม้มันอาจจะไซส์ไม่เท่ากันเท่าไหร่
บางทีมันก็อาจจะโตขึ้นมา บางทีมันก็อาจจะ
อื ม
เล็กลงนิดหนึ่ง
อ่ะ พวกกันนี้ค่ะลูก ลองหาใบดูนะลูก ถ้าไม่พอแล้วบอก อ่ะ อ่ะ น้องชี้ค่ะลูก ฝีมือเราเองก็โอเคอ่ะ
อยู่ที่ความพึงพอใจ
ใช่ ชี้พอใจไหมล่ะ
พอใจ
เออ พอใจก็จบเนาะ
มัน มันไม่ใช่อยู่ที่ความสวยงาม
อืม สวยของใครของมันเนาะ
ใช่
อืม เราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจ
อย่าง อย่างบ้านเนี่ย อย่างบ้านมันก็สวยอยู่
อ่ะ ให้พี่พู่กันและน้องชี้เอาอันนี้ค่ะลูก อืม ได้ไหมคะ การแกะกระดาษกาวมันอาจจะยากนิดนึงสำหรับเด็ก
พี่สาวเคยแกะได้ไปสองใบ
แต่ว่า นี่พี่แกะได้ เพราะพี่ประดิษฐ์บ่อยแล้วมันจะได้
อืม เดี๋ยวพอชี้โตขึ้นชี้ก็จะเก่งมากขึ้น ตอนนี้ไม่เป็นไร ใกล้เต็มย่างของชี้อ่ะ
ใกล้เต็มแล้ว
ของหนูใกล้แล้ว
ของชี้เป็นใบสีนี้ใช่ไหม งั้นใบสีนี้มันเล็กกว่า ก็ต้องเอามันให้สูงกว่าเขานะ โอเคไหม
โอเค
อ่ะ พู่กันนี่ลูก ได้ไหมคะ อ่ะ ใช้เทปกาวสองหน้าหรือเทปเยื่อกาวแบบนี้นะคะ เด็กก็จะไม่
เหลืออีกหนึ่งใบ
สกปรกมาก เหลืออีกหนึ่งใบเองเหรอ อ่ะ ลองจับดูก่อนซิว่าใช่หรือเปล่า ได้ไหม งั้นต้องเอาแบบนี้นะ ดีไหม
อันนี้ได้
ได้ไหมคะ
ได้
ชอบไหม สนุกไหม
ชอบสนุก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 อีกสนุก
เหลือสองใบหนูก็เสร็จ
พวกกันเลือกใบลูก เดี๋ยวแม่กระดาษกาวให้พอไหมคะ ของพวกกันเป็นดอกพุธ น่าเสียดายที่จริงๆบ้านเราปกติจะมีดอกไม้เยอะมาก เป็นดอกจันกระจ่างฟ้าที่ขึ้นเหลืองอร่ามเลย
มันชอบหน้าร้อนค่ะดอก
แต่ทีนี้คุณพ่อไปตัดด้วย โอ้โห เสร็จแล้วยัง เสร็จแล้วหนึ่งใบใช่ไหม เสร็จแล้วหนึ่งใบใช่ไหม ของเราจะไม่ใช้ธูปเนาะ ก็เป็นการประหยัดลองใช้เทียน เทียนวันเกิดด้วย โอเคไหมคะ เดี๋ยวยิงปืนกาวให้ แล้วมันจะสมดุลไหม อ่ะ ตกแต่งหน่อย
ปืนปืนกลางมันร้อนต้องให้ขอให้ผู้ใหญ่ช่วย
ผู้กันหยิบนี่ให้แม่สิลูก
อันนี้มันที่ติดของขวัญนี่นา แล้วอันนี้เอามาทำอะไร
ก็เผื่อไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเราจะเอาไปใช้อะไรได้บ้าง
เอาไว้ตกแต่ง
อืม ถูกต้อง
เอาไว้ตกแต่งด้านในเป็นดอกไม้ก็ได้
อืม แม่ตัดให้เอาไหมลูก ตัดได้ไหมระวังกรรไกร
พี่ผู้การคะ ที่สายลืมคิดว่าพี่ผู้การรีวิวตลาดในหูด้วย
หรอ
หรอ
มีดอกไม้อันนี้อ่ะเจออันนี้ จะติดปะ ไม่ติดก็ได้ติดก็ได้
พี่สายว่าพี่สายจะติดให้มันให้มันออกมาตรงนี้ให้มันสวยงาม
หรอ อื ม
ทะเล
เอางี้ดีกว่า
นี่นะคะทุกคนหนูก็ทำเสร็จแล้วนะคะ
พี่สายด้วยค่ะ
นี่
พี่สาวด้วยค่ะทรัพยากรเรามีจำกัดนาเบนว่า เราติดมันอันใหญ่เลยดีไหมดีไม่ดี
ดี
ดีไม่ดีเอ่ย
ดี
อื
รู้
ม เอาอะไรดีนะ
สาทำได้เปล่า
ทำได้
อ่ะ
อ่ะ
จ้าจ้าจ้า
ไหนลูกอันนี้มันหลุดไปหน่อยนึงปึ๊บอ่ะ
หรือว่าเต้บอกว่าดีใจมากเลยแหละที่จะมาเนี่ย เหรอ
ดีใจวิ่งวันทั่วบ้าน
ดูสิ
เหรอ
ต่อไปนะคะเราก็จะมา
เออ
ทำที่ปักธูปเทียนอ่ะแปะไว้ตรงกลางอ่ะนาเบนทำให้
นี่ ตึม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 
นาเบนทำให้นะคะ
แปะไปเลย
นี่นะคะเราก็แปะไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะไว้ปักธูปหรือเทียนนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวเราเอาธูปเอาเทียนปักไปเลยก็ได้ค่ะลูกแล้วเราก็จะติดไฟเย็น
ปัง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 
นี่นะคะเราก็จะมาแกะเทียนกันเลยนะคะ
ทีนี้มันคืออะไร
มันคือไฟเย็นจริงๆนาเบนซื้อมานานมาก
ไฟเย็น อะไรอะ อะไร ตีตีตาตุย
ตัวตัวบ้าบู
ระวังหักนะคะ
กินปุ่น
ไหนไหนเล่าให้ฟังสิว่าวันลอยกระทงเขาร้องเพลงไง Happy Birthday ป่ะ
เออ
ลอยลอยกระทง ลอย
เอามันมีเทียน
เอ้ยไม่ใช่
Happy Birthday อ่ะ
วันเพ็ญเดือนที่สองน้ำคะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
เอาไปคนละสาม ทีละสาม
อ๋อเอา
เอ๊ะ
เอานี้ใช่ไหมคะ
พี่กันทีละคน
คะตรงนี้ตรงนี้ขอ
พี่ผู้กันของพี่ผู้กันก็มีตรงนี้
พี่สาว
แล้วก็ใช้ตัวนี้กันเลย
ไหนคะ
อุ๊ย
ได้ไหม
อุ๊ย
ตกไฟ
แล้วก็เดี๋ยว
มันจะไฟมันจะไฟมันจะไฟ
พี่ผู้กันที่ใส่
ไหนคะระวังหัวลูก
อันนี้
ไหนพี่ผู้กันทำไงลูกเสียบไปอย่างนี้เหรอ
ค่ะ อุ๊ย
นี่เหรอ นี่เราใช้เป็นเทียนวันเกิดอ่ะพี่สาก็เสียบไปเลย อันนี้ด้วยใช่ไหมคะอ่ะอันนี้หนึ่งอั ระวังเทียนหักนะคะลูก เอาเลยเล่นกันให้ตามสบายเลย
ฝันถึงเป็ด
มันมีใบไม้เหลือแล้วก็มีโฟมเหลือด้วย
นี่นะคะ เราก็แบบว่าแบบปักเทียนไปได้แล้วนะคะ มีความสวยงามมากๆเลย แล้วเราก็จะมาติดโบ มันไม่ใช่ธูปนะคะ มันเป็นไฟแดง
ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะใช้ใบตองมาทำเป็นเหมือนกระทงสวยงาม
อืม
ประดิษฐ์กีบกันสวยงามแต่สมัยนี้นะ
พี่สาใส่ไม่ได้
อย่างนี้นะคะ น้องเห็นรูไหมคะ น้องเห็นรูไหมอ่ะเอาไปแย่เล่น
แม่อันละสี่อันใช่ไหมธูปอ่ะ แม่ไฟเย็นอันละสี่อัน
ไม่หนึ่งก่อนหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้เด็กๆเอาไว้เล่น มันไม่รู้ด้วยว่าติดหรือเปล่า เอาหนึ่งก่อนแล้วลูกแล้วเก็บไว้เพราะว่ามันโดนความชื้นไม่ค่อยได้
อ่ะอันนี้ของสา
อืมปักได้ไหมลูก นี่นะมันแหลมๆแล้วก็นี่ปึ๊บ ก็โอเคอยู่นะ อืม
นี่นะคะ แล้วก็ติดธูปเทียนไปเรียบร้อยแล้ว
จริงๆเทียนแค่อันเดียวแต่ธูปแบบสามอันแต่เราไม่มีธูป อืม แต่ไม่ไม่ว่าอะไรเนาะ
ที่ที่สาคุณครูเคยพาชิที่สาวาดแล้วสาก็วาดทูปไปอีกห้ารอบ
ตามสบาย มีอะไรจะเล่าให้ฟังเด็กๆเล่นไฟเองได้ไหม
ไม่ได้
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันอันตราย
อืม ถ้าเกิดไม่มีผู้ใหญ่อยู่เนี่ย แล้วจะแอบไปทำเองกันได้ไหมคะ
ไม่ได้
ดีมาก งั้นเดี๋ยวเราตัดคลิปก่อนนะคะ
นี่นะคะเราก็ทำกระทงเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะก็คือหนูของหนูนั่นเองนะคะ อันนี้คือของใครคะถือค่ะ
ชื่อสาค่ะ
อันนี้คือของพ่อหนูนะคะ หนูทำให้พ่อนะคะ
และวันนี้คือของคุณตาค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อันนี้คือของคุณปู่นะคะ ชิสาน้องชิสาทำให้นะคะทำให้คุณตาใช่ไหม
ใช่แล้วก็อันนั้นสาอันนี้สาบอกไปแล้วของตา
งั้นเดี๋ยวคืนนี้เรามาลองลอยกันดูเนาะ จุดให้สวยๆเลยเนาะ
กลัว
ถ่ายเลยถ่ายเลยนะ
แล้วจะลอยยังไงกลัว
ดู
ปั๊บ
เริ่ม ต่อไปชิสาเลย
เทียนสองอันซะด้วยเลยนะ
ลอย ลอยกระทงไม่เห็นยกมือไหว้ขอโทษแม่พระคงคาเลย
นะเดี๋ยวแป๊บนึงสิขอโทษทีหลัง
อ่ามาอธิษฐา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
อ่ามาจับ
พัดลมมันจะสายไปถึงไหมที่ไอ้นั่นมันจะดับไฟหนู
มาต่อไป ตาชิสาเลย
พัดลมมันสายไปถึงไหมนู่นมันจะดับไฟ
เออน้องกลัว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อ่าไม่ต้องกลัวลูก
ชิสา